ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลา ทนายความ ร้องปปช.สอบตำรวจร้อยเอ็ด เจ้าหน้าที่รัฐ ผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ปมศูนย์บำบัด วัดท่าพุ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นายสุทธิบุญมี ผู้อำนวยการสำนักงานสืบสวน และกิจการพิเศษ ได้รับหนังสือจากนายธีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา และภรรยาน้ำฟ้ารพัฒสอน ฤทธิโทนไพบูลย์ และทีมทนายความอาทิเช่น ทนายไพศาล เรืองฤทธิ์ ทนายเกิดผลแก้วเกิด และญาติผู้บำบัด เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบ กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องปฏิบัติหน้าที่ และละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทั้งนี้ ผู้ยื่นและทนายความได้กล่าวอ้างว่า กรณีที่มีผู้ร้องเรียนให้เข้าไปช่วยเหลือผู้บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้ติดยาเสพติดที่ศูนย์สงเคราะห์ และฟื้นฟูวัดท่าพุราชบำรุง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยจากการตรวจสอบพบว่ามีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องในการหลอกลวง ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อให้ได้ค่าตอบแทน ส่วนต่างจากผู้ดูแลศูนย์ดังกล่าว อีกทั้งยังมีการขู่เข็นว่าจะใช้กระบวนการทางกฎหมายโดยมิชอบ โดยมุ่งหมายเพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ อันเป็นการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงขอให้ดำเนินการตรวจสอบสอบสวน หากพบการกระทำความผิดขอให้ดำเนินคดี กับบุคคลซึ่งมีส่วนกระทำความผิดทั้งหมดตามอำนาจหน้าที่ของปปช.ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรณีที่พันตำรวจเอกภัทรพงศ์สมใจผู้กำกับสภ.สุวรรณภูมิมอบหมายให้พันตำรวจโทจันทีคำวิชัยสวสอบสวนร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณากับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา มือปราบสัมภเวสีกล่าวหาตำรวจสภ.สุวรรณภูมิมีส่วนเกี่ยวข้องเรียกรับผลประโยชน์กระบวนการพาผู้ติดยาเสพติดส่งศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงจังหวัดกาญจนบุรีโดยตำรวจยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องไม่มีพื้นฐานความจริงและจะไม่ยอมความไกล่เกลี่ยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดตำรวจแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทหมอปลาปมผลประโยชน์วัดท่าพุเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิแจ้งข้อหากับหมอปลาปมผลประโยชน์วัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี สืบเนื่องจากกรณีที่หมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาว ได้นำทนายไพศาลเรืองฤทธิ์และทีมงาน เข้าไปนำตัวผู้เสียหาย ที่ศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน กองกำกับการ ห้า กองบังคับการปราบปราม เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บำบัดในข้อหาค้ามนุษย์ เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มอดีตผู้บำบัดว่ามีขั้นตอนการบำบัดและรักษาไม่ถูกต้อง ไม่ถูกสุขลักษณะ มีการทำร้ายทรมานร่างกายและจิตใจ โดยการให้อดอาหาร และมีการเรียกรับเงินค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงได้รับการพาดพิงถึงเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิ ล่าสุดเจ้าหน้าที่สภ.สุวรรณภูมิได้ร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งข้อหากับหมอปลาในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ซึ่งขณะนี้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นผู้นำผู้ติดสารเสพติดไปบำบัด กำลังรวบรวมหลักฐานจากสื่อโซเชียลต่างๆ เข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับหมอปลา ทั้งนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่เผยว่าตนเองและครอบครัวได้รับความเสียหาย และความอับอายที่ถูกหมอปลากล่าวพาดพิงถึงในทางที่เสียหาย จึงได้มาแจ้งความตำรวจดำเนินคดีกับหมอปลา โดยการแจ้งความดังกล่าวเพื่อต้องการดำเนินคดีกับหมอปลาที่ให้ข่าวด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จ ไม่มีพื้นฐานของการศึกษาข้อเท็จจริงที่ชัดเจน แล้วให้ข่าวให้เสียหาย โดยต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด อย่างไรก็ตาม ข่าวที่มีการกล่าวอ้างกรณีการเรียกรับผลประโยชน์จากคนป่วยที่ต้องการเดินทางไปบำบัดที่จังหวัดกาญจนบุรี และให้ข่าวในลักษณะว่าตำรวจมีส่วนสมรู้ร่วมคิดกับตำรวจอาสามาแสวงประโยชน์ ซึ่งไม่เป็นความจริงแต่อย่างไร และต่อไปพนักงานสอบสวนก็จะได้แจ้งให้หมอปลามารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำต่อไป หมอปลาแฉกระบวนการศูนย์บำบัดยานรก มีทั้งข้าราชการตำรวจเอี่ยว จากกรณีการร้องเรียนให้ตรวจสอบศูนย์สงเคราะห์บำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด วัดท่าพุราชบำรุง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี หลังพบมีขั้นตอนการบำบัดไม่ถูกต้องตามสุขาลักษณะ มีการทำร้ายและทรมาน โดยให้อดอาหาร เรียกรับเงิน การเข้าบำบัด และเก็บค่าใช้จ่ายรายเดือน จนกระทั่งมีหน่วยงานต่างๆ เข้าให้การช่วยเหลือผู้ที่เข้ารับการบำบัดกว่า สองร้อยสิบหก คนออกมาตามที่มีข่าวไปแล้วนั้นที่กองบังคับการปราบปราม นายไพศาล เรืองฤทธิ์ทนายความพร้อมด้วยนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา ได้พากลุ่มผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตผู้บำบัดจากวัดท่าพุราชบำรุง ตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี ประมาณ สิบ คน เดินทางเข้าพบ พันตำรวจโทภานุพงศ์ จันตระกูล สวสอบสวน กกห้า บกป เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง กับศูนย์บำบัดดังกล่าว นายจิรพันธ์หรือหมอปลาเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้ตนพาสื่อมวลชนหลายสำนักลงพื้นที่และเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ศูนย์บำบัดดังกล่าวพบว่ามีสภาพย่ำแย่เหมือนนรกบนดินไม่ใช่ลักษณะของศูนย์บำบัดตามมาตรฐานของ กระทรวงสาธารณสุข หลังจากเข้าช่วยเหลือ ตนได้ไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ด่านมะขามเตี้ย แต่เจ้าหน้าที่ กลับนิ่งเฉย จนรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยจึงเข้ามาแจ้งความกับกองปราบเพื่อให้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา หมอปลากล่าวต่ออีกว่า ตนมองว่าศูนย์บำบัดแห่งนี้ มีการทำเป็นขบวนการมีผู้เกี่ยวข้องทั้งข้าราชการตำรวจวัด และอาสาสมัครกู้ภัย และที่น่าผิดสังเกตก็คือมีตำรวจจากจังหวัดกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดพาผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาเข้ารับการบำบัดที่นี่มากที่สุด บางหมู่บ้านมีเป็นสิบสิบรายตนหวังว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะดูข่าวนี้และตรวจสอบด้วยว่าหากนิ้วไหนไม่ดีจะตัดทิ้งหรือไม่หรือจะตัดนิ้วตัวเองทิ้ง ความคืบหน้าล่าสุดทำดีอย่าหวั่นคนว่าร้าย พระมหาไพวันส่งกำลังใจให้หมอปลาลั่นทำดีอย่าท้อถอยเพราะคนพาล จากกรณีที่นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี พร้อมด้วยทนายความ นายไพศาลเรืองฤทธิ์ ได้พาผู้เสียหายที่ศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์บำบัด ในข้อหาค้ามนุษย์ เนื่องจากได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มอดีตผู้บำบัด ว่ามีขั้นตอนการบำบัดและรักษาไม่ถูกต้องไม่ถูกสุขลักษณะ มีการทำร้ายทรมานร่างกายและจิตใจ โดยการให้อดอาหารและมีการเรียกรับเงินในการเข้ารับการบำบัดและเรียกเก็บค่าใช้จ่ายรายเดือน รวมทั้ง หากต้องการออกมาจากศูนย์มีการบังคับ เรียกเก็บเงิน นอกจากนี้ได้โยงพาดพิงไปยังตำรวจสภ.สุวรรณภูมิ ว่ามีส่วนได้ส่วนเสียกับศูนย์บำบัดวัดท่าพุราชบำรุงอีกด้วย ซึ่งต่อมาทางชุดจับกุมยาเสพติดสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าแจ้งความเอาผิดกับหมอปลา ในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามที่ข่าวได้นำเสนอไปแล้วนั้น ซึ่งล่าสุด พระมหาไพวัน พระนักเคลื่อนไหวที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ว่าตั้งแต่ตนรู้จักกันมาอาตมาเพิ่งได้เห็นน้ำตาของโยมพี่หมอปลาเป็นครั้งแรกอาตมาไม่ทราบว่าตอนนี้โยมพี่หมอปลากำลังเจอกับอะไร หรือกำลังท้อแท้และ ท้อถอยแค่ไหน อาตมาอยากให้กำลังใจนะ จากความคุ้นเคยที่แม้จะไม่นานแต่ก็ไม่น้อยอาตมาเชื่อมั่นในตัวของโยมพี่หมอปลาเสมอว่าสำหรับอาตมา พี่หมอเป็นคนจริงใจนะ และที่หมอ ช่วยใครก็ช่วยด้วยความบริสุทธิ์จริงๆโบราณสอนไว้ น่าคิดว่าบางครั้ง ถึงต่อให้เราหวังดีแต่การทำดีก็เป็นการบูชาโทษ หลายครั้งเราโปรดสัตว์แต่กลับได้บาปตอบแทน ทำดีต่อไปเถอะนะพี่หมอปลาขอให้ศรัทธาในความดีที่ทำความดีนั่นแหละจะคุ้มภัยให้พี่หมอ ขอให้เห็นแก่คนที่ ทุกข์ยากลำบาก อย่าท้อถอยเพราะคนพาลเลย เพราะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า หินศิลาแท่งทึบมีหวั่นไหวเพราะสายลมแสงแดด ฉันใดคนทำดีก็ไม่ควรหวั่นไหว ด้วยคำว่าร้าย ฉันนั้น เหมือนกัน พึงชนะคำกล่าวเท็จด้วยคำสัตย์จริง พึงชนะความชั่วด้วยความดี